สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับเป็นศึกเพชรยินดีนะครับ ก็วันพฤหัสนะครับจัดที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับ ทางช่อง True for You ถ่ายทอดสดเหมือนเดิม ทีมงานเพชรยินดีประกบคู่มวยและก็จัดเหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้นะครับผมคัดมาเรียบร้อย สาม รายจัดมาให้ครบถ้วนนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูการขอบคุณทางสปอนเซอร์นิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทาง เอส ที สองสอง เป็นอย่างสูงนะครับ มาไล่เลียงดูกันดีกว่า วันนี้หยิบยกมาช่วงแรกทั้งหมดเลย เอาแบบจบๆไวๆกันไปเลยนะครับ ก็คู่ที่จะให้กันนะครับ เป็นคู่ที่สองของรายการนะครับ รูปร่างเนื้อตัวใหญ่ผิดกันเลยนะ ลูกกรอกเพชรแดงรสดีนะครับ เจอกับเพชรตรีสิทธิ์แดงนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากัน ลูกกรอกเพชรเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ขาดจุดสี่ ส่วนเพชรตรีนะครับไอตัวกระเปียกเดียวเนี่ยนะครับมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ขาดจุดสามเลทเปิดเนี่ยอยู่ที่ลูกกรอกเพชรต่อ สองหนึ่ง เลยนะครับ ลูกกรอกเพชรนะครับคนอุบลนะครับซ้อมอยู่ที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนี่แหละนะครับอายุ สิบแปด ปี น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้า นะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับบูดุดันนะครับหมัดศอกแรงนะครับก็กล้าเหลี่ยมนะครับเอ่อกล้าแลกนะครับกล้าชนนะครับฟอร์มหลังเนี่ยก็มีแพ้ฤทธิพันธ์นะครับชนะคะแนนเพชรสองแลนะครับแพ้น็อกพลอยอภิชาติยกที่สามแล้วก็ชนะไอ้เจ้าโล่ทองกลวยในเมืองยิมนะครับนี่คือฟอร์มหลังนะครับของทางด้านไอ้เจ้า ลูกกรอกเพชรนะครับส่วนเจ้าเพชรชลทานเออขออภัยนะครับส่วนเพชรตรีสิทธิ์แดงนะครับคนแม่ฮ่องสอนนะครับตัวกระเปียกเดียวนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับมวยเปิดเกมเตะขาเจาะต่อยเอ่อเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับก็ฟอร์มหลังเนี่ยแพ้มาสามไฟต์ติดก่อนที่จะมาแก้มือได้นะครับชนะน็อกไอ้เจ้าเพชรอานัทมาได้ในไฟต์ล่าสุดนะครับส่วนตัวผมคู่นี้ผมออกไปที่นั่นไอ้เจ้าลูกกรอกเพชรนะซื้อความใหญ่นะครับซื้อความใหญ่ซื้อว่าต้นๆไม่โดนอ่ะไม่หล่นก่อนอ่ะไปปลายน่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็มาถึงคู่รองรายการครับ เมืองลาวเกียรติธงยศนะครับเจอกับเพชรชลทานกออดิศักดิ์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากันเมืองลาวเนี่ยมันลดไปจุดหกส่วนเพชรชลทานก็ลดไปจุดหกแต่เพชรชลทานจะใหญ่กว่าลอยกว่าเลทเปิดเพชรชลทานต่อ สิบเอ็ดแปด เพชรชลทานนะครับทางนั้นเมืองลาวก่อนนะครับเมืองลาวเกียรติธงยศหรือว่าไอ้ปุ๋ยโฟร์แมนตัวเดียวกันนะครับคนจากสปปลาวนะครับซ้อมอยู่เกียรติธงยศนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะขานะครับต่อยท้องนะครับต่อยหน้าแรงนะครับเคยแพ้มานะครับเคยแพ้มาแล้วไฟต์หนึ่งเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับที่รังสิตนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีชนะน็อกเพชรโทนะครับแพ้สายเลือดชนะน็อกสายเลือด นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเมืองลาวส่วนทางด้านเพชรชลทานนะครับคนที่เคยชนะมาเนี่ยคนกระบี่ซ้อมกออดิศักดิ์ที่กระบี่นะครับอายุ สิบแปด ปีก็ประเภทมวยขวานะบูนะครับกล้าแลกกล้าชนนะครับชนทะเลาะจับตีปอดใหญ่ปลายแรงนะครับยืนระยะยาวๆดูดีกว่าแน่ๆแหละนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกเพชรโท แพ้น็อกไอ้เจ้าเพชรน้ำหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะขวัญนิรันดร์นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะน็อกซันโวมานะครับส่วนตัวผมไปที่เพชรชลธารเลยซื้อใหญ่ด้วยแล้วก็ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับมาถึงคู่เอกนำรายการครับแก้วกังวานนะครับวุฒิวีเคเขาใหญ่นะครับเจอกับธงน้อยวอสังประภัยหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เท่ากันแก้วกังวานเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสองลด สองจุดสอง เลยส่วนนั้นธงน้อยนะครับมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ลด หนึ่งจุดแปด เลทเปิดอยู่ที่ธงน้อยต่อ สิบเอ็ด แปด นะครับวันนี้เลทราคาแพงหมดเลยว่ะ แก้วกังวานนะครับมวยฝีมือครบเครื่องกระดูกการผ่านมวยเก๋าเกมรวดเร็วนะครับทีต่อทีเนี่ยจังหวะมือดีกว่าอยู่แล้วแหละนะครับช่วงหลังก็มีชนะคะแนนยอดทองไทยนะครับแพ้น็อกยอดเอ่อชนะน็อกยอดทองไทยแล้วก็สามรสชาติเลยนะครับชนะเสมอแพ้นะครับกับทางด้านเจ้าเพชรรุ่งเรืองมานะครับส่วนธงน้อยวอสังประภัยนะครับหรือว่าธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับก็ซ้อมอยู่ที่สจรุวันที่ศรีสะเกษแหละนะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เดียวกับไอ้เจ้าเพชรรุ่งเรืองใช่ไหมสูงยาวนะครับเตะขวาต่อยขวาดีนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับวงในปั้มรัดฟัดตีดีแพ้เพชรดำแพ้บัวเขียวชนะอดัมน้อยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะไอ้ไฮแซมเบซัสวอริเออร์ก็ไปต่อยสามยกซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนตัวผมผมยังชอบไปที่นั้นเจ้าธงน้อยมากกว่านะผมมองว่าทรงมวยอ่ะนะครับไอ้เจ้า คู่ชกอย่างแก้วกังวานเนี่ยเวลาโดนบี้โดนบทหนักๆแล้วไม่ค่อยดีจัดไปที่นั่นเจ้าธงน้อยแล้วกันแต่ก็ต้องฝ่าดงแข้งของแก้วกังวานไปให้ได้นะครับอ่ะสรุปให้สามรายที่ผมให้เนี่ยก็จะมีหนึ่งเลยนะครับไปที่ลูกกรอกเพชรนะครับซื้อเรื่องความใหญ่เลยนะครับสองซื้อไปที่เพชรชลธารความใหญ่ปอดใหญ่ไปแรงเช่นเดียวกันแล้วก็คู่ที่สามเอ้ยรายที่สามคู่เอกนะครับคู่ที่สี่นะนะครับเป็นทางด้านเจ้าธงน้อยนะครับวันนี้ซื้อตัวใหญ่หมดเลยนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีนนะครับจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงก็ถ้าถูกใจก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับกดหัวใจกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ